สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับแอนในช่วงแรกของมื้อวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนมีนาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้แอดมีแนวทางมาฝากพี่น้องเป็นแนวทางมาแบบด่วนๆเลยนะคะพี่น้องคะมาแบบด่วนๆมาแบบด่วนๆแอดลงคลิปบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอยากนำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะพี่น้องคะ มีแนวทางในคลิปนี้นะคะเป็นแนวทางของหนุ่มบางเกลือแล้วก็พ่อ เอฟ ซี สระบุรีนะคะพี่น้องคะ เอาแอสซิบอลสุฟังเนาะพี่น้องเนาะแนวทางของหนุ่มบางเกลือนะคะมีศูนย์สามนะคะศูนย์สาม หนึ่งสอง สี่หนึ่ง สี่สาม หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหกพี่น้องเพิ่นเน้นให้ศูนย์สามนะคะศูนย์สาม หกหนึ่ง หกสามแล้วก็แปดหกพี่น้องเดี๋ยวไอ้เสียให้พ่อพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแล้วการแนวทางของพ่อ เอฟ ซี สระบุรีมาแบบสายด่วนเลยนะคะพี่น้องคะมาแบบสายด่วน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 เลยนะคะพี่น้องวิ่งรูดบนบนล่างนะคะพี่น้องวิ่งรูดบนล่างห้านะคะสามตัวเม็ดเดียวมื้อนี้ห้าหกเจ็ดนะคะพี่น้องคะห้าหกเจ็ดแล้วก็สองตัวห้าสามกับห้าเจ็ดนะคะพ่อพี่น้องคะมาแบบด่วนๆเลยเด้อพี่น้อง อืมไอ้ก็ ภาวนาให้คลิปนี้ลงท่านนะคะพ่อพี่น้องคะ มาแบบด่วนๆด่วนๆเลยพี่น้องเอา พ่อแม่พี่น้องเตรียมปากกามาไว้ถ่ายจดเด้อพี่น้องเด้อมาไว้ถ่ายจดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ได้เสียงพ่อแม่พี่น้องได้จดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าด่วนมากๆเลยนะคะบ่รู้ว่าสิลงท่านบ่ตอนนี้ก็ ทุ่ม ทุ่มสี่เครื่องแล้วพี่น้องคะขอโทษขออภัยนะคะขอโทษขออภัย หนุ่มบางเกลือขอโทษขอขออภัยพ่อ เอฟ ซี สระบุรีพ่อมื้อนี้นะคะลงซานิดนึงนะคะเพราะว่ามื้อนี้โอ้แนวทาง อ่าที่เพิ่นอาจารย์เพิ่นมาว่างแนวทางนี่ก็มีหลายท่านนะคะสำหรับแนวทางลาวนะคะพ่อพี่น้องคะเดี๋ยวพ่อพี่น้องเตรียมแคปหน้าจอได้เลยนะคะ เนาะพี่น้องอันนี้แนวทางของหนุ่มบางเกลือนะคะหนุ่มบางเกลือแนวทางลาวนะคะพี่น้องคะศูนย์สาม หนึ่งสอง สี่หนึ่งค่ะศูนย์สาม หนึ่งสอง สี่หนึ่ง สี่สาม หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหกมื้อนี้หนุ่มบางเกลือเล่าเน้นศูนย์สามค่ะหกหนึ่ง หกสามกับแปดหกนะคะไปพี่น้องคะ แคปหน้าจอด้วยพี่น้องด้วยแคปหน้าจอนะคะ วันนี้ด่วนจริงๆพี่น้องด่วนจริงๆเลยทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มแล้วพี่น้องบันนี้แนวทางของอ่าพ่อ เอฟ ซี สระบุรีมาแบบด่วนด่วนฟาแลบเลยนะคะพี่น้องคะวิ่งรูดบนล่างห้านะคะแนวทางมีหาหกหาหกเจ็ดหาสามกับหาหนึ่งนะคะไปพี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะพี่น้อง ไอ้กับว่าแน่ใจว่าไอ้สิลงท่านบอนะคะไปพี่น้องคะเพราะว่ากว่าสิโหลดโอ้ใช้เวลาโดนอยู่นะคะไปพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางสองแนวทางสองอาจารย์วันนี้นะคะมาแบบด่วนๆเลยนะคะด่วนแบบด่วนฟ้าแลบเลยพี่น้องบ่แม่นด่วนธรรมดานะคะด่วนแบบฟ้าแลบเลยนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะพี่น้องบอกไปพร้อมเบิ่งเวลาไปนำเด้พี่น้องอย่ามันบ่ทันเนาะ อืมบอกไปพร้อมเบิ่งเวลาไปนำ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอากะสิบอกอีกจักสามนาทีจักสี่นาทีแหละพี่น้องให้คลิปนี้เต็มแปดนาทีเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ถึงแปดนาทีกะสิบ่ได้ค่าอันปากกาฉันนี่พี่น้องค่าปากกาแพงๆค่าปากกาด้ามนึงนี่ยี่สิบบาทแล้วได้พี่น้องเขียนได้ สามสี่ หมื่นนึงได้พี่น้องคะเบิดเร็วเร็วปากกาไหม ปากกาไม่จริงนี่นะค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดเร็วอีหลีนะคะพ่อแม่พี่น้องอืมบอกให้มันพอได้ค่าปากกาก่อนเด้อพี่น้องเด้อพอให้ได้ค่าปากกานั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องคะหาเทียแนวทางของเพิ่นถือมาเนาะ อันสายด่วนของพ่อ เอฟ ซี เนี่ยงวดที่ผ่านมาเพิ่นได้สามสิบกับสามสิบหนึ่งได้พี่น้อง แอดอัดคลิปพ่อแล้วอยู่นะคะบ่ได้นำให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ ถ้าอัดคลิปเอาเสียงลงนี่มันก็สิช้านิดนึงแอดก็เลยว่าเอาแอดตัดสินใจแอดสิเว้าเองทั้งสองอาจารย์เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะว่ากว่าสิมาตัดคลิปใส่กันจังซี่นะมันสิช้านะพี่น้องแอดก็เลยเอาอัดคลิปรวดเดียวไปเลยแอดเว้าผู้เดียวอัน แนวทางของพ่อ เอฟ ซี สระบุรีสายด่วนเนี่ยนะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นได้สามสิบกับสามสิบหนึ่งสันนี่พี่น้องเราก็เลยอยากโทรบอกนะคะอยากโทรบอกพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่จริงพ่อเราโทรหาแอดหลายสายแล้วสองสายสามสายอ่าตอนย่ำเว้นน่ะแอดอัดคลิปอยู่แอดก็เลยไปโทรหาพ่อเราแอดก็เลยได้โทรหาบังหนึ่งหันพี่น้องมาสายด่วนพ่อเลยว่าเอาสายด่วนไปเลยว่าซั่นพี่น้อง สายด่วนเพิ่นสามสิบกับสามสิบหนึ่ง งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้แปดสามหนึ่งบ่คือใดนั่นล่ะแต่ว่าสองตัวเพิ่นมีสามสิบกับสามสิบหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาจังไดก็พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางแบบด่วนด่วนด่วนฟ้าแลบเลยวันมื้อนี้นะคะสำหรับแนวทางตำลาวสองแนวทางสองอาจารย์มื้อนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางทั้งสองแนวทางสองอาจารย์มื้อนี้ค่ะขอขอบคุณขอบคุณ หนุ่มบางเกลือนะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพ่อ เอฟ ซี สระบุรีค่ะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะทั้งเบิดทั้งมวลนะคะแนวทางของสองแนวทางสองอาจารย์มื้อนี้ก็มีเพียงซ้ำนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าแอดสิบอกต่อให้ถึงสองนาทีเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อว่าให้เต็มคลิปคือจังว่าล่ะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องมีคำติชมคำแนะนำอิหยังกะคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะพี่น้องคะแอดกะ อ่าได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะ ตอบท่านเราได้พี่น้องตอบคอมเมนต์ท่านเราได้ค่ะ อืมนั่นละกะคอมเมนต์เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็โอ้แบบด่วนๆนะคะ มาแบบด่วนๆเลยพี่น้อง <laughs> มาแบบด่วนๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อันขอบว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องอันได้เบิ่งหันนะหาเทียมีโชคไปนำกันซันนี่พี่น้องบ่แม่นหยังเด้แต่ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง อันยามออกมาแล้วก็สิเสียดายซันนี่พี่น้องโอ้ยแนวทางเขาอยู่ก็บ่ได้นำฝาก เอฟ ซี บ่ได้นำฝากพี่น้องเฮาก็สิแอก็สิว่าจังซี่ล่ะพี่น้องอืมถ้าแนวทางเพิ่นเขาเนาะก็สิเสียดาย พ่อแม่พี่น้องเฮาบ่เห็น หาเทียออกมาแล้วมาเว้าทีหลังก็สิว่า โอ๊ยออกแล้วจังค่อยมาบอกเนาะเบิ่งรวยๆก็สิว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ หั่นล่ะพี่น้องอีก สามสิบวินาทีเนาะพี่น้องเนาะอีกสามสิบวินาทีเนี่ยคลิปนี้แอดก็สิฟ้าวไปโหลดให้พ่อแม่พี่น้องนี่ล่ะพี่น้องโหลดคลิปนี้ประมาณจัก สิบยี่สิบนาทีนี่แหละกว่าเขาสิอนุมัติให้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมันมันจ้ามึงนี่ล่ะพี่น้อง เอา ก็สิมีประมาณนี้นะพี่น้องเด้อก็สิมีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางอ่าช่วง แรกนี้นะคะมาแบบด่วนๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ มีประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคๆมันๆร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อให้พ่อแม่พี่น้องเฮาสุขุสุขคนโชคๆมันๆไปนำกันสุขุสุขคนผู้ใดที่เห็นคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะก็มีประมาณนี้เนาะพี่น้องแล้วก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ